ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มีนาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดยชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ 1-15 มีนาคมนี้เป็นยังไง Separation นะคะ ดูในส่วนของ Tarot กันนะ เอาละค่ะ ขอ Main Energy 1 ใบนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Separation นะคะ ซึ่งมองว่าสำหรับใน episode นี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆนะคะ ธาตุน้ำว่าจะมีการตัดสินใจนะคะ อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อะไรที่ข้องใจ อะไรที่ลังเลใจมานานนะคะ เป็นปัญหายุ่งเหยิงอะไรมานาน มีเกณฑ์จะถูกตัดสินใจในเร็วๆนี้ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ธาตุน้ำในอดีตหน่อยค่ะ10ไม้เท้านะคะ Death Three of Swords นะคะ 3 ดาบ และเป็นไพ่6ถ้วย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามันสุดมือแล้วอะนะ หมายถึงว่ามันสุดมือแล้วที่จะยื้อ สุดมือแล้วที่จะรั้ง สุดมือแล้วที่จะมีความรู้สึกอยากจะกลับไปทำอะไรเหมือนเดิมนะคะ บางคนนะอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันนะคะ ก่อนหน้านี้ หรือบางคนอาจจะอยู่กันเพราะว่าลูกนะ Six of Cups อยู่ด้วยเพราะลูก หรือว่าอยู่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยผูกพันกันมาอย่างยาวนานนะคะ แต่ปัญหามันไม่ถูกแก้ไขอะ ถึงความสัมพันธ์นี้จะแบบ on on off off แบบรักเลิกรักรักเลิกเลิกอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ดีขึ้น ซ้ำคือการกลับมาทุกครั้งหรือการให้โอกาสกันทุกครั้งเนี่ย ก็ดันเสียความรู้สึกทุกครั้งนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกเหนื่อย หรือว่าก็มีความรู้สึกเบื่ออึดอัดใจ ไม่รู้จะหันไปทางไหน ถึงแม้ลึกๆในใจนะ อยากจะไปกันต่อ แต่ก็ไม่รู้แล้วว่าเราควรจะไปต่อกันอย่างไร เพราะเธอไม่เปลี่ยนฉันไม่เปลี่ยนนะคะ หรือเงื่อนไขของชีวิตของบางคนมันทำให้ไม่สามารถเอื้อได้กับการไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะว่าใน ช่วง episode นี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เป็นไงนะคะ Strange นะคะ High Priestess Seven of Cups นะคะ Oh Nine of Swords สำหรับใน episode นี้นะคะฉันมองว่ามีโอกาส ที่จะเป็นไปได้ว่า จะมีคนอย่างที่บอกคือตัดสินใจ นะคะในการที่จะจบหรือว่าตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นเรื่องที่คิดมานานแล้วนะคะเป็นเรื่องที่คิดแล้วก็ทบทวนมานานแล้วความสัมพันธ์นี้อึดอัดมานานแล้วหรือว่ามีปัญหามานานแล้วนะ มันเป็นความเบื่อหน่ายนะคะที่เกิดขึ้น ความต้องการในความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ตรงกัน เราต้องการอีกอย่างเขาต้องการอีกอย่างบางคนต้องการในเรื่องของ อยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะอีกคนนึงก็อาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความต้องการที่ไม่ตรงกันก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่ๆเลยนะสำหรับความสัมพันธ์นี้ดูซิว่าแล้วธาตุน้ำนะคะตัวคุณเองเป็นยังไงนะ ธาตุน้ำนะคะใน episode นี้ตัวคุณเองเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Pentacles นะคะ Judgment Temperance นะคะแล้วเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญ สำหรับใน episode นี้ธาตุน้ำ คือคุณ ยอมรับความจริงอะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณยอมรับว่าไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่ที่คุณทำมา ที่มันไม่ work อะมันเป็นเพราะว่า เราทั้งคู่มันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้จริงๆหรือปัญหาตรงนั้นมันไม่สามารถที่จะแก้ได้จริงๆคุณอยู่ในจุดที่ปลงคุณอยู่ในจุดที่ ยอมรับกับปัญหา กับความจริงที่เกิดขึ้นคุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้ว คุณอะพยายามแล้วนะในการอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีหรือความสัมพันธ์นี้มัน work ยิ่งถ้าความสัมพันธ์นี้เคยดีอะคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังอยากที่จะกลับไปสู่จุดนั้นอยู่แต่คุณทำมาทุกอย่างแล้วอะคุณสู้มาทุกทางแล้ว ความพยายามอะไรใดๆที่ลงไปคุณมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นเลย แล้วเขาคนนั้นของคุณล่ะคะเขาคนนั้นของคุณธาตุน้ำเขาเป็นยังไงบ้างนะคะใน episode นี้ Ten of Swords Ten of Pentacles นะคะ Two of Cups แล้วก็ตามมาด้วยไพ่5เหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนอารมณ์ขึ้นๆลงๆ แล้วก็ความต้องการของเขาอาจจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคน sensitive แล้วก็ เหมือนกับไม่สามารถ handle กับอารมณ์ของตัวเองได้อะไม่สามารถสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาได้ว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกอย่างไร นะคะ ต้องการอะไรยังไงแบบไหน มันก็เลยทำให้เวลาที่มีปัญหากันอะไรกันอะ ถ้า เขาสื่อสารไม่ได้อะมันก็ทำให้มันก็ไม่มีคนเข้าใจเขาอะค่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่มีคนเข้าใจเขาเลย เขารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขา เขารู้สึกว่าที่เขาทำอยู่เนี่ย คือเขารักเรานะ เขายังอยากมีเรานะ แต่เขาไม่สามารถสื่อสารออกมาได้อะ เขารู้สึกยังไงกับเราคะ ใน2สัปดาห์ตรงนี้ เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะให้โอกาสคุณนะคะ ถึงแม้ว่า เขาจะรู้ว่ามันยาก แล้วตอนนี้ที่เขาจะทำให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม หรือสนใจเขาเหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาก็ทำอะไรไว้เยอะ นะ และเรื่องราวที่เคยทำอะ มันก็ค่อนข้างที่จะบั่นทอนจิตใจคุณ อันนี้เขาก็รู้ แต่ว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ หรือเขาก็ยังต้องการคุณอยู่นั่นเอง เขาจะ take action ยังไงกับชาวธาตุน้ำต่อไป เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นแหละว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วก็ถ้าคุณไปเนี่ยเขาจะแย่แน่ เขาจะ เครียดมากๆ เขาอาจจะอยู่ไม่ได้ เขาจะแสดงออกในแบบนั้น แล้วธาตุน้ำ คุณจะ take action ยังไง คุณอยู่ในจุดที่อึดอัดนะ ธาตุน้ำบางคนน่ะ อึดอัดเพราะอะไรรู้ไหม อาจจะเคยไปสัญญาเอาไว้ตอนที่ความสัมพันธ์มันดีไง ว่าแบบอยากจะทำให้ดีที่สุด หรืออาจจะแบบยึด อาจจะถูกผูกติดกับความสัมพันธ์นี้ด้วยคำสัญญา หรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่แบบมันมีอยู่ เป็นภาระอะไรบางอย่างที่มีร่วมกันอยู่ แต่ในความเป็นจริงอะคุณ hopeless แล้วนะ ในความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกแย่แล้ว นะคะ เบื่อมาก ไม่อยากให้โอกาสคนคนนี้แล้ว มันจะมีความลังเลเกิดขึ้นในใจคุณ ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอเคแบบพอแล้ว I'm done แต่ว่า มันจะยังมีความลังเลเกิดขึ้นในใจคุณอยู่ นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าความสัมพันธ์เนี้ยในการที่แบบมันมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากความที่แบบ มันไม่ใช่ คือการที่คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอะ มันไม่ได้หมายความว่าคือคุณไม่ได้รักเขานะ คือคุณยังคงมีความรัก ยังคงมีความรู้สึกดี ยังคงมีความปรารถนาดีกับคนคนนี้อยู่ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณนะ คุณมีความรู้สึกว่าเขา ทรยศหรือว่าหักหลังความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันค่อนข้างที่จะบั่นทอนนะคะ ทีนี้ในส่วนของการ take action ของคุณซิว่า ถึงแม้ว่าใน 2 สัปดาห์ตรงนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดมาก หรือไม่พอใจมากๆ เสียใจมากๆ จนถึงขั้นที่อยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แต่พอเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จุดนี้ก็ทำให้ตัวคุณเองใจอ่อนเหมือนกัน ขอเอาคำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของ ธาตุน้ำหน่อย สุดท้ายคุณจะได้กลับมานั่งคิดในสิ่งที่คุณเคยคิดอยู่แล้วก่อนหน้านี้ว่าคุณจะเอาไงดีกับความสัมพันธ์ คุณจะเอาไงดีนะ คุณจะไปทางไหนดีนะ นะคะ ซึ่งไพ่บอกว่า ทำอะไรแบบเดิมก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมซินมองว่าใน 2 สัปดาห์ตรงนี้นะคะแบบ สำหรับชาวธาตุน้ำอาจจะมีเรื่องให้เสียใจหรือเรื่องกระทบกระทั่งกันอะไรกันทะเลาะกันใหญ่โต รู้สึกว่าอยากจะแยกจากกัน แต่พอแยกจากกันแล้ว อีกคนนึงก็ ยังอยากที่จะมีเราอยู่ก็จะพยายามทำดี ดึงเราเอาไว้นะคะ ส่วนเราเองก็ดันใจอ่อนซะด้วยนะ ก็เลยทำให้ปัญหาเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจอยู่น่าจะยังทุกข์ใจต่อไป ถ้ายังอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอคำแนะนำนะคะจาก Angel Answers หน่อยนะคะ ขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ Unlikely meditation brings answers นะคะ Within the next few months so ฉันมองว่าสำหรับenergy ที่ไพ่ให้ในตอนนี้นะ คือคุณรู้แหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดีสำหรับตัวคุณในตอนเนี้ย เรื่องความสัมพันธ์ไม่มีคำว่าถูกหรือไม่มีคำว่าผิดนะคะ ถูกผิดอยู่ที่เราตัดสินใจ ถ้าดีกับเราแสดงว่าถูก ถ้าไม่ได้ดีกับเราก็อาจจะผิดต่อตัวเราเองก็ได้นะคะ แต่คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มีอยู่เนี่ย ดีกับเราหรือไม่ได้ดีกับเรา Meditation brings answers นะคะ คือการที่ได้อยู่คนเดียวทบทวนเรื่องราวต่างๆคนเดียวอะน่าจะช่วยทำให้คุณได้รู้เกี่ยวกับในเรื่องของ คำตอบเหล่านั้น นะว่าลึกๆในจิตใจต้องการอะไรกันแน่ ต้องหาเวลาในการทบทวนกับตัวเองชัดๆนะคะ แล้วก็ อีกไม่กี่เดือนถัดไปทุกอย่างก็น่าจะชัดเจนหรือทุกอย่างก็น่าจะสิ้นสุด คุณจะตัดสินใจได้จริงๆ แบบไม่หันกลับไปมองอีกแล้วนะคะ คุณจะมั่นใจมากๆในคำตอบนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานมากกว่านี้นะคะ แต่ก็ อย่างที่บอก นะ เรารู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีกับเรา แต่ธาตุน้ำเวลารักเนี่ย เราก็ intense ไง ความรู้สึกของเรามันก็ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปล่อยมืออะไรจากใครอ่ะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเธอทำไม่ดีกับเราแล้วเราจะปล่อยมือจากเธอเลย คือธาตุน้ำก็คงจะต้องแบบต้องใช้เวลาสักพักนึงนะคะ อาจจะมีบ้างที่หงุดหงิดหรือว่าอยากที่จะโอเค take a break แต่ จากที่หน้าไพ่ที่เห็นตอนนี้ 2 สัปดาห์ตรงนี้ยังได้ไปต่อนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ